ยอดแห้งก้านธูป สาเหตุคืออะไร แก้ยังไง สวัสดีเพื่อนๆชาวทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะมีคำถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับเรื่องยอดแห้งเรื่องก้านธูปนะครับคือจากที่ผมตอบไปนะครับก็คือว่า จริงๆแล้วผมอยากเห็นรูปก่อนนะว่า รูปมันแห้งยังไงนะครับเพราะว่ายอดแห้งก้านธูปเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุนะครับแต่ผมจะรวบรวมมาให้ พูดให้ฟังนะครับวันนี้ที่ ผมจะแยกเป็น3ส่วนนะครับ อันดับแรกเลยคือทุเรียนที่ปลูกใหม่นะทุเรียนที่ปลูกใหม่ส่วนมากนะครับให้เราเน้นไปที่ระบบรากก่อนนะคือถ้าปลูกใหม่ๆเลยแล้วเจอยอดแห้งเนี่ยอย่างปลูกได้1เดือน2เดือน3เดือนเนี่ยแล้วเจอยอดแห้งเนี่ยก้านธูปเนี่ย เน้นไปที่ระบบรากก่อนนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องเพลี้ย จักจั่นนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราผ่าน 3-4 เดือนแรกมาแล้วนะครับแล้วก็มันมีการแตกยอดออกมาชุดที่1ชุดที่2แล้วมันมาเจออาการก้านธูปเนี่ย ก็ ให้ ดูที่เพลี้ยนะครับดูที่เพลี้ย ว่าเป็นเพลี้ยจักจั่นหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเชื้อรานะครับผมจะแบ่งเป็น3เรื่องนะอ่ะเข้ามาสู่เรื่องแรกก่อนนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่1เดือน2เดือน3เดือนแล้วมา ต้นพันธุ์มาอยู่ก็เขียวดีนะครับแต่พอมาลงดินในแปลงเรานะครับ อยู่ๆมันก็แห้งไปเรื่อยๆนะครับทิ้งใบไปเรื่อยๆเป็นก้านธูป ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะ อันนั้นนะให้เน้นไปที่ระบบรากนะครับให้เน้นไปที่ระบบรากก่อนนะ ก็อย่างมาดูต้นนี้ของผมนะครับต้นนี้เนี่ยของผมเนี่ย <laughs> ก็เคยก้านธูปมาก่อนนะก็คือช่วงปลูกใหม่ๆนะครับก็คือ เล็กๆคือเรายังไม่มีความรู้นะครับก็อยากปลูกทุเรียนก็ปลูกเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่นะครับอันนี้คือมันเคยผ่านการเป็นก้านธูปมาก่อนนะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือก้านธูปมาจากระบบรากนะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนู้นก็เป็นก้านธูปเหมือนกันนะครับคือในแปลงผมชุดเนี้ยชุดที่ผม ตอนนั้นยังไม่มีความรู้แล้วมาปลูกเลยเนี่ยจะเป็นก้านธูปเกือบทั้งหมดนะครับนี่ลักษณะเห็นไหมครับ นี่มันเคยเป็นก้านธูปมาก่อนเห็นไหมครับเห็นไหม ลักษณะก็คือเคยเป็นก้านธูปมาก่อนนะครับมันเคยแห้งไปนะครับนี่นะครับ ก็คือ มาจากระบบรากของเรานะครับแล้วก็มาจากวิธีการปลูกมาจากดินของเราด้วยนะครับ ที่ผมเจอนะจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับก็คือ1นะครับเราไม่มีการปรับปรุงดินนะครับก่อนที่จะปลูกนะเราไม่มีการปรับปรุงดินก่อนนะคือ อยากปลูกนะครับคิดอยากปลูกก็ขุดหลุมเห็นเขาว่ายกโคกก็ยกโคกหน่อยนะครับขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลยนะครับไม่มีการปรุงดินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผ่านมา 2-3 เดือนครับ ยอดเริ่มแห้งนะครับเขาเริ่มแห้งมาจากยอดนะครับ จากปลายนะครับ ทิ้งใบก่อนนะครับ แล้วยอดเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็ หลุดไปนะครับ ยอดมันก็หลุดไปเป็นก้านธูปนะ มาจากระบบรากนะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะอย่างชุดนี้เนี่ยเห็นไหมของผมเป็นก้านธูปนะครับ ผมก็ไม่ได้ขุดทิ้งนะ ผมก็ค่อยๆบำรุงค่อยๆแก้ไขขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ผมก็ไปปรึกษาเพื่อนนะครับ ที่เป็นชาวสวนทุเรียนนั่นแหละปรึกษาเพื่อนก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของการบำรุงดินนะครับ เพื่อนผมตอนนั้นก็เลยแนะนำ ตัว ฮิวมิกนะครับโพแทสเซียมฮิวเมต 85% นะครับ ตัวนั้นมาใช้นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ร่วมกับน้ำหมักขี้ควายนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เห็นผลนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ เมื่อเรา บำรุงดินนะครับ พอเราบำรุงดินเนี่ยเขาก็กลับมาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ เห็นไหมเนี่ยของผมเนี่ย ผ่านการบำรุงดินแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ต้นเขาก็กลับมาสวยงามได้นะ แต่ถามว่า มันจะช้ากว่า คือชาวต้นอื่นนะครับ มันจะช้ากว่า วิธีคนอื่นที่เขาบำรุงดินนะครับเขามีความรู้เรื่องดินน่ะมันจะช้าไปเลยนะครับ มันจะช้ากว่ามากเลยนะ เพราะ ว่ากว่าที่เราจะ ปรับปรุงดิน สร้างให้ระบบรากเขากลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย 4-5 เดือนเลยครับ กว่ามันจะฟื้นกลับมาได้นะแล้วกว่าเขาจะแตกยอดออกมาอีกนะครับ กว่าเขาจะยืดยอดออกมามันก็ใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านปลูกแล้วเจอก้านธูปนะครับ ก้านธูปปลูกใหม่ๆ แล้วเจอก้านธูปนะอย่างแรกเลยนะครับ ให้เน้นไปที่ระบบรากก่อนนะครับ ให้เน้นไปที่การบำรุงดินนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขนะ ถ้าเราเจอก้านธูปตอนปลูกใหม่ๆนะครับ ซึ่งมาจากระบบรากนะก็คือผมแนะนำเลยนะครับ ให้พรวนดินนะครับ ให้พรวนดินให้พรวนดินรอบๆถุงเพาะชำเลยนะคือสมมุติว่าเราปลูกถุงเพาะชำลงไปใช่ไหมครับ ให้เราพรวนดินเลยนะครับ พรวนดินรอบๆถุงเพาะชำเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ลองไปขุดคุ้ยดูนะครับ ในถุงเพาะชำนะว่าในถุงเพาะชำนะมันมีแกลบดิบเยอะหรือเปล่านะครับ แกลบดิบก็คือแกลบที่มันเป็นสีเหลืองๆนะแกลบที่มันไม่ผ่านการเผาอ่ะเพราะว่าที่ผมเจอหลักๆเลยนะครับ แกลบมันเยอะนะครับ ในถุงเพาะชำที่เขาใส่มา มันเป็นแกลบดิบด้วยนะครับ มันทำให้พอเราเอามาลงดินปั๊บเนี่ยโดนแดดนะครับ แล้วไอ้แกลบตัวนั้นมันเกิดความร้อนนะมันทำให้รากทุเรียนเนี่ยมันขยายออกไม่ได้นะครับรากเขาก็จะวนอยู่แต่ในดินเก่านะครับ ไม่ยอมทะลุแกลบออกมานะ ก็เลยต้องขุดนะครับพรวนดินนะครับ แล้วเอาแกลบออกนะครับ เอาแกลบออกเสร็จแล้วเราก็ แนะนำนะผมแนะนำก็คือเอาดินถุงดินถุงตามร้านขายพันไม้ครับดินที่เป็นถุงถุงละ20 บาทเอาดินตัวนั้นนะครับมาผสมกับดินของเรานะ แล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ใส่กันไปท่านอาจจะใช้ไตโคเดอร์มานะครับผสมไปเลยตอนนั้นก็ได้นะหรือไมโครไลซ่านะครับเป็นตัวกำจัดเชื้อราไปด้วยนะครับแล้วก็ ฮิวมิกนะครับผสมไปกันได้เลยนะพวกสารปรับปรุงดินอะโดโลไมต์ฮิวมิก ผสมกันไปกันได้เลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากันไปนะครับแล้วก็กลบไปเหมือนเดิมนะ นี่คือวิธีการแก้นะครับแล้วก็ส่วนที่ มันแห้งลงมาเนี่ยสมมุติว่ามันแห้งลงมานะครับแล้วมันก็เหลือใบอยู่ตามกิ่งเนี่ยส่วนมากนะครับมันจะแห้งมาจากยอดก่อนนะครับแล้วมันเขาก็จะเหลือใบที่กิ่งไว้นะครับเราก็ตัดไปเลยนะไอ้ที่มันแห้งเราก็ตัดออกไปเลยนะครับยอดก็เหมือนกันนะครับถ้ามันแห้งลงมาถึงไหนเราก็ตัดไปถึงนั่นนะ พอเราบำรุงปรับปรุงดินเสร็จนะครับรดน้ำ เขาบ่อยๆหน่อยช่วงแรกๆก็คืออาจจะรดน้ำทุกวันเลยนะเช้านะครับรดน้ำทุกวันไปเลยนะครับคือถ้าเราขุดใหม่เนี่ยคือรดน้ำทุกวันไปเลยนะครับ ให้ระบบรากเขาเร่งขยายนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยที่มันมีตัวหน้าสูงๆนะครับล่อรากให้เขาออกมากินปุ๋ยนะ ต้นเราก็จะฟื้นกลับเข้ามาได้นะครับต้นเราก็จะฟื้นกลับมาขึ้นมาได้ แต่ มันก็ต้องใช้เวลานะอย่างที่บอกนะครับถ้าท่านใดที่ คิดว่ามันเสียเวลาก็อาจจะขุดปลูกใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอนะเป็นประสบการณ์ของผมเองเลยคือการคลุมดินนะครับ ใช้ฟางข้าวใช้ใบไม้หรือใช้อย่างของผมเองผมก็ใช้ใบตะไคร้นะครับที่ผมตัดตะไคร้ขายเนี่ยมาคลุมดินนะคือช่วยรักษาความชื้นในดินครับทำให้รากเขาเนี่ยขยายได้เร็วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็ อาจจะเป็น สำหรับท่านที่ปลูกใหม่นะแล้วเจอก้านธูปนะครับอันดับแรกคือเรื่องรากนะ มาเรื่องที่สองนะครับเรื่องเพลี้ยนะครับ เมื่อระบบรากเรา ดีแล้วนะครับต้นมันเริ่มมีการ ขยายกิ่งแตกใบออกมาใหม่นะครับทีนี้มันก็จะเจอเรื่องเพลี้ยนะครับ เพลี้ยเนี่ยอาจจะที่ทำให้เป็นก้านธูปเนี่ยคือเพลี้ยจักจั่นนะครับพอเพลี้ยจักจั่นเนี่ยเขาอยู่เป็นฝูงนะครับเขาเยอะมากนะถ้าเขาเข้ามาทำลายเนี่ยคือมันจะมาเป็นฝูงเลยนะครับเขาจะมาทำลายตั้งแต่ แตกยอดใหม่ๆเลยนะคือตั้งปลีเป็นอย่างเงี้ยตั้งปลีเป็น อย่างเงี้ย เริ่มออกเป็น ปลีอย่างเงี้ยเพลี้ยจักจั่นเขาก็จะเข้าแล้วนะครับคือเขาจะกินถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือเขาจะกินจาก ปลายยอดอย่างนี้นะครับเขาก็จะกินน้ำเลี้ยงเขาจะกัดน้ำเลี้ยงจากตรงปลายยอดอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้พอท่อน้ำเลี้ยงแตกนะครับ น้ำเลี้ยงก็ไปไม่ถึงยอดนะครับมันก็ทำให้ยอดแห้ง แล้วก็หลุดร่วงออกไปได้นะอย่างของผมนี่ก็เจอเนี่ยเข้ามาชมนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเพี้ยจักจั่นเขากัดนะครับ เพี้ยจักจั่นเขากัดแล้วก็ น้ำเลี้ยงมันก็ ส่งไปไม่ถึงปลายยอดนะครับนี่ มันก็ทำให้เป็นยอดแห้งได้นะยอดแห้งได้นะครับแต่ถ้าเป็นยอดกลางอ่ะยอดสูงอ่ะ ถ้าเขาไปกัดช่วง ต่ำๆเนี่ยมันก็จะทำให้แห้งทั้งยอดได้นะครับ อันนี้มันจะแตกต่างกันกับ ระบบรากนะครับก็คือว่าเพี้ยเนี่ยพอถ้าเขาเข้ามาทำลายเนี่ยเราจะเห็นนะเราจะมองเห็นนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับมันถ้าเขากัดนะมันจะมีตุ่มน้ำใสๆเหนียวๆอยู่ ก็คือเป็นเหมือนท่อน้ำแตกครับท่อน้ำแตกมันก็จะมีน้ำรั่วออกมาใช่ไหมครับมันจะเป็นตุ่มน้ำใสๆอยู่ตรงยอดอ่อนนะครับอันนั้นคือท่อน้ำแตกอันนี้นี่มาดูตรงนี้ครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ใกล้ๆนี่ อันนี้คือลักษณะท่อน้ำแตกเหมือนกันครับเห็นไหม อันนี้เขากัดกินตั้งแต่ ยังเป็นยอดอ่อนอยู่นะครับแล้วท่อน้ำมันก็แตกนะครับแต่ว่าต้นนี้คือต้นเขาสมบูรณ์นะครับเขาก็รักษาตัวเองขึ้นมานะครับแล้วเขาก็แตกยอดได้ต่อนะ แล้วก็ ลักษณะใบนะครับ <coughs> ดูจากลักษณะใบด้วยนะเพราะเพี้ยจักจั่นเนี่ยเขาเข้าทำลาย ใบอ่อนด้วยนะอย่างเช่นพวกใบดาบเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับว่าใบมันจะหงิกงองอนะครับขอบใบมันจะไม่ไหม้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ใบมันจะแหว่งๆนะครับเพราะว่าฝนมันจะชะล้างฝนมันจะเอาไอตัวใบไม่ไหม้ออกไปนะครับ อันนั้นคือเพลี้ยนะครับเพลี้ยก็มียา ป้องกันนะครับหลายๆอย่างนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับอย่างเช่นโอเมโทเอตนะครับอะบาเมกตินนะครับไซเปอร์เมทินนะครับ เยอะเยอะแยะนะครับถ้าเป็นชีวภาพก็จะเป็นพวกเชื้อราบิวเวอเรียเชื้อรา เมตาไลเซียมนะครับน้ำส้มควันไม้พวกนั้นนะครับใช้ได้นะอันนั้นคือก้านธูป มาจากแมลงนะครับซึ่งมันจะต่างกันนะ กับระบบรากนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ อย่างสุดท้ายก็คือ เชื้อรานะครับ เชื้อราเนี่ย ถ้าเราเห็นนะมันจะสังเกตได้ง่ายนะครับคือเชื้อราจะเป็นพวกฟิวซาเรียมนะก็คือ มันจะเป็นสาเหตุของกิ่งแห้งนะครับโรคกิ่งแห้งนะถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยกิ่งมันจะแห้งลักษณะอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นขุยสีขาวๆขึ้นมานะครับเหมือนกับ ผงแป้งอ่ะมันจะเกาะอยู่ตามกิ่งนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยก็คือมาจากเชื้อรานะไอ้ตัวนี้ก็ทำให้เกิดก้านธูปได้เหมือนกันนะครับสมมติว่าถ้าเขาขึ้นไปถึงปลายยอดนะครับมันก็จะทำให้เป็นยอดแห้งก้านธูปได้เหมือนกันนะส่วนเชื้อราก็มียาในการป้องกันอยู่นะครับก็จะอย่างที่ผมใช้ก็จะเป็น เฮกซาโคนาโซลนะครับเมทาลิกซิลพวกนั้นนะครับ ก็ใช้ป้องกันเชื้อรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับว่า ไอยอดแห้งก้านธูปเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรนะอย่างที่ผม อธิบายไปนะครับอันดับแรกเลยให้เราไป ดูเรื่องระบบรากก่อนเลยนะครับ ระบบรากก่อนเลยนะครับอันดับที่2ก็ เรื่องเพลี้ยนะครับ แล้วอันดับที่3ก็มาจากเชื้อรานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมครับ